กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้จะมาตอบคำถามหนึ่งคำถามที่มีการถามกันมาเยอะมากนะครับผมก็คือตู้กาชาที่เราต้องกดตู้ถัดไปนะครับผมนะ คือตู้อะไรนะครับนะและอย่าลืมในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเรา เรือจีโร่เติมเงินในทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมนะก่อนที่จะมาตอบคำถามในส่วนของตู้กาชาตู้ถัดไปที่เราต้องกดคือตู้ไหนนะครับผมนะผมมาตอบคำถามหนึ่งคำถามอีกคำถามหนึ่งดีกว่าก็คือ ที่มีการถามกันมาเยอะครับผมว่าพี่ครับผมทำไมเราต้องกดตู้กาชาตู้ของฮานาโกะกับวากาโบให้ได้ประมาณสัก1การันตีนะครับผมนะเอาแค่ตัวของน้องออกมาก่อนไม่ได้เหรอครับนะคือต้องบอกไว้ก่อนว่าตู้กาชาตู้นี้มันเป็นตู้ pick up นะครับผมนะ rate กาชาคือ 6% ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนครับผมเขาก็พยายามมากดกาชาเพื่อต้องการหาตัวละครตัวอื่นเผื่อมันจะหลุดบ้างนะครับผมนะโดยเฉพาะตัวละครที่ ID ตัวเองยังไม่มีนะครับนะรวมถึงในส่วนของตัวละครของฮานาโกะกับวากาโบครับเป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมนะและเราจะพยายามดันตัวละครตัวนี้ปลดดาวนะครับผมหรือก็ทำการ awake แหละหลักๆนะเยอะๆนะครับนะเขาเลยพยายามกดตัวละครตัวนี้ตู้ซ้ำๆเพื่อให้ได้1การันตีเพื่อที่จะได้สะสมตัวละครนะครับผมนะเพื่อทำการปลดดาวตัวละครตัวนี้ให้ได้เยอะๆนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่กาชาออกไวนะครับผมนะและเพชรยังเหลือเยอะอยู่นะครับผมนะมีมากพอ1การันตีนะครับผมนะก็สามารถที่จะกดกาชาตู้นี้ต่อได้นะครับนะเพื่อที่จะได้ทำการหาตัวละครตัวนี้เยอะๆเพื่อเอามาปลดดาวกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็อย่าลืมในส่วนของตู้กาชาที่เราจำเป็นต้องเปิดนะครับผมในส่วนของตู้ถัดไปด้วยนะครับนะ หลังจากเสร็จสิ้นครับผมในส่วนของตู้กาชาตู้ของฮานาโกะกับวากาโบไปแล้วนะครับตู้กาชาตู้ถัดไปที่เราจะเจอนะครับผมก็คือเป็นตู้พักนะครับนะก็คือตู้ของซูมิเระนะครับผมกับเอบิครับผม2ตู้นี้นะครับนะนี่เลยครับซูมิเระกับเอบิครับ2ตู้นี้จะเข้ามาต่อจากตู้กาชาของฮานาโกะทันทีนะครับนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า2ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่เรียกว่าผู้ให้บริการเราอะใจดีมากๆนะครับผมนะคือ2ตู้นี้มันเป็นตู้ที่ข้ามได้เลยแบบไม่ต้องคิดนะครับไม่ใช่ limited เป็นตู้ราคาตัวละครทั่วไปนะครับผมนะแถมยังสามารถมีให้เราฟาร์มเศษได้ต่างหากครับดังนั้น2ตัวละครนี้จึงไม่จำเป็นที่ต้องรีบปั้นเลยนะครับหลักๆเลยนะครับนะก็ดังนั้นเนี่ย2ตัวละครนี้พอหมดส่วนของตู้ของฮานาโกะกับวากาโบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็2ตัวนี้เข้ามาก็ข้ามไปได้เลยนะครับนะสบายๆไม่ต้องเปิดอะไรมากมายนะครับก็ให้พวกเราพักนะครับนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของซูมิเระตัวนี้นะครับผมนะกับเอบีตัวนี้ก็มาได้ไม่นานเท่าไหร่ครับเพราะว่าตู้กาชาตู้ถัดไปที่เราจะเจอครับผมนะก็คือตู้ของ มิโมริ Summer จีเซ Summer และก็ อีซึนะ Summer ครับ2ตัวนะครับผมในนี้ก็คือตัวของจีเซกับอีซึนะนะครับผมนะเป็นตัว limited ด้วยนะครับนะส่วนตัวของมิโมรินะครับผมนะก็อันนี้เป็นตู้ทั่วไปครับนะแต่ต้องบอกเลยว่าซีรีส์ Summer ตัวนี้น่ารักทุกตัวเลยนะครับนะ โดยเฉพาะ2ตัวหลักครับผมนั่นก็คือตัวของตัวน้อง อีซึนะกับ จีเซนะครับผมนะ2ตัวนี้ครับเป็นตัว limited ด้วยนะครับนะเรียกว่าถ้าเกิดใครพลาดไปนี่ก็คืองานเข้าเลย ตัวของน้องจีเซตัวด้านซ้ายของเรานะครับนะคือน้องแกจะได้เรื่องของการทำ CC หรือ Crowd Control นะครับนะก็คือพวกสถานะผิดปกติประเภท stun นะครับผมนะหวาดกลัวนะครับผมยั่วยุนะครับผมหรือสับสนครับสถานะที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามชะงักนะครับผมนะก็ตัวของน้องจีเซก็จะเป็นไปทางนั้นนะครับนะส่วนตัวของน้องอิซึนะครับผมนะจะมีความสามารถในเรื่องของการลดต้าน critical damage ครับทำให้เราสามารถโจมตีตีคีตีติดคีเนี่ยก็ damage จะได้แรงขึ้น และน้องแกก็เป็นตัวละครค่า cost ถูกมากๆครับผมนะและมีสถานะเล็งเป้าติดด้วยครับมันช่วยเราสามารถลุยบอส God ครับผมได้ง่ายขึ้นนะครับนะคือบอสที่เราสู้กันตอนนี้เลย เรียกว่าถ้าเกิดใครมีน้องอิซึนะอยู่ใน ID เนี่ยก็จะสามารถสู้บอส God ได้ง่ายขึ้นนะครับนะ นะครับผมนะก็แต่ถามว่ามีคนแทนไหมแน่นอนครับผมนะตัวของน้องทั้งสองตัวเนี่ยถ้าเราไม่ได้กดกาชาไม่มี2ตัวนี้เรายังสามารถหาคนแทนได้นะครับขอเริ่มจากตัวของน้องจีเซกันก่อนนะครับนะ ตัวน้องจีเซคนนี้นะครับมีคนที่สามารถแทนได้ค่อนข้างจะถือว่าเยอะอยู่เพราะตัวละครที่ทำสถานะ CC ได้เนี่ยก็มีหลายตัวมากนะครับผมนะ แต่ว่าครับผมนะตัวของน้องจีเซก็อยู่ในส่วนของการทำดำไอ้พวกสถานะ CC ระดับ top เลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวละครที่สามารถจะทำแบบเท่ากับน้องได้เนี่ยก็ถือว่ามีน้อยอยู่ก็หลักๆก็จะมีตัวของ นะครับหลักๆเลยก็จะมีตัวของคายาโกะนะครับนะซึ่งก็ไม่ใช่ตัวละคร limited อะไรมากมายนะครับผมนะตัวนี้เลยครับ ตัวละครของคายาโกะนะครับผมนะเป็นตัวละคร striker นะครับนะกระสุนแดงตัวนี้เลยครับนี่น้องคายาโกะของเรานะครับนะเพียงแต่ว่าการจะทำให้ CC เท่ากับตัวของจีเซได้เนี่ยเราก็ต้องดันตัวละครตัวนี้ครับขึ้น5ดาวปืน2นะครับปืน2เลยนะต้องปืน2เลยถึงจะสามารถทำสถานะ CC ได้เท่ากับตัวละครของจีเซซัมเมอร์ ซึ่งถ้าเกิดเรามีตัวของ จีเซซัมเมอร์เนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเวลาปั้นตัวละครตัวนี้ให้ลึกนะครับผมขึ้น5ดาวปืน2ให้วุ่นวายนะครับผมนะตัวละครตัวนี้สามารถฟาร์มเศษได้ครับผมจากด่าน hard นะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมนะรักความสบายนะครับผมนะก็ไปเอาตัวของจีเซซัมเมอร์แทนได้เลยนะครับนะแต่ถามว่าคายาโกะควรปั้นไหมความจริงก็ควรปั้นเผื่อฉุกเฉินนะครับนะเผื่อประมาณว่าจีเซซัมเมอร์เนี่ยลงไม่ได้นะครับผมนะก็จะได้ใช้ตัวของคายาโกะแทนได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของการทำสถานะ CC ความจริงก็มีตัวอื่นเหมือนกันนะอย่างเช่นตัวของวากาโมซัมเมอร์นะครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเลย ตัวนี้นะครับนะวากาโมซัมเมอร์ครับนะก็จะโดดเด่นเรื่องของการทำสถานะ CC เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวละคร CC ทั่วไปที่เหลือเนี่ยที่มีการนิยมใช้เล่นกันก็จะมีหลายตัวนะอย่างเช่นโอชิโนะนะครับผมนะโอชิโนะก็เวลาเขายิงเนี่ยเขาจะฐานะติด stun นะครับผมนะอันนี้ก็ใช่นะครับหรือจะเป็นตัวของซึบากินะครับผมนะซึบากิก็สถานะยั่วยุนะครับผมนะก็โอเคเหมือนกันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่นิยมเล่นนะครับ ฮะ ประมาณนี้ครับผมความจริงมีหลายตัวนะแต่ผมยกตัวอย่างคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวละครนะครับผมที่สามารถจะมาแทนตัวละครน้องจีเซได้นะครับนะนี่ครับผมนะคนที่สามารถมาแทนน้องจีเซได้ก็มีหลายตัวอยู่นะ ต่อไปครับผมก็คือตัวของน้องอีซึนะนะครับผมนะอีซึนะเนี่ยเป็นตัวละครที่จะมีสถานะเล็งเป้านะครับนะซึ่งตัวละครที่สามารถมาแทนตัวของน้องอิซึนะได้ก็มีตัวนี้เลยนะครับ ตัวแทนที่มาอิซึนะได้ครับผมนะก็จะเป็นตัวของโนอานะครับ1ตัวนะครับนะและตัวนึงครับผมก็จะเป็นตัวของซากุระโกะนะครับนะก็คือตัวนี้ครับ นะ เรียกว่าน้อยกว่าสถานะ CC ของตัวของจิเซซัมนะครับนะตัวของตัวที่มาแทนน้องอิซึนะได้ก็มีอยู่แค่ตัวอีก2ตัวเท่านั้นเองหลักๆแล้วสองตัวก็เป็นตัวละครทั่วไปนะครับผมนะเราสามารถที่จะหาตัวของน้องแกได้จากการกาชาแล้วหลุดออกมานะครับนะแต่บอกไว้ก่อนว่าอิซึนะค่อนข้างจะถือว่าถือภาษีดีกว่า2ตัวละครที่พอสมควรนะครับ อิซึนะก็ถือว่า top อยู่นะ โดยตัวของ3ตัวนี้ครับผมนะก็คือตัวของน้องอิซึนะนะครับผมมิโมรินะครับผมและจีเซ3ตัวนี้นะครับนะจะเข้ามาวันที่15กุมภานะครับผมนะ15กุมภานะครับนะ3ตัวนี้ก็จะเข้ามาแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีเพชรเหลือครับแล้วก็อยากจะอวยน้องตัวละครเหล่านี้สามารถกดกาชาได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเราสามารถมีตัวละครแทนเหล่านี้ได้ครับดังนั้นก็สามารถปล่อยข้ามได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดมีจะดีกว่าชีวิตมากเลยครับ ทีนี้มาต่อกันครับผมอีกถัดไปก็คือตัวละครที่เราต้อง ไม่พลาดครับผมในเรื่องของการกดกาชานะครับผมนะก็คือตัวของน้องยูกะครับยูกะกีฬาสีนะครับนะถามว่าพี่ครับผมตัวยูกะกีฬาสีเนี่ยเข้ามาเมื่อไหร่ยูกะกีฬาสีจะเข้ามาประมาณช่วงปลายเดือนมีนานะครับผมนะก็ยังไม่สามารถระบุวันได้อย่างแน่ชัดนะครับผมนะแต่ประมาณปลายเดือนมีนาก็น่าจะเข้าตู้เรียบร้อยแล้วตัวของยูกะเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันหาคนแทนยากนะครับนะความจริงมันก็มีตัวละครที่สามารถจะแทนยูกะได้ก็คือทุกตัวละครความสามารถในเรื่องของการทำเคลื่อนที่นะครับนะแต่ต้องบอกว่ายูกะอยู่ในระดับ top เลยด้วยความสามารถที่โดดได้ไกลนะครับผมนะและก็ความสามารถในเรื่องของการกา barrier และถือว่าเป็นอะไรที่ดีและก็หาคนแทนยากนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับตัวของยูกะใครไม่มีนะครับนะผมก็แนะนำว่าเก็บเพชรนะครับผมนะรอเปิดน้องแกด้วยนะครับถามว่า พี่ครับผมแล้วผมต้องเก็บเพชรเท่าไหร่ถึงจะสามารถมีพอเปิดตู้ยูกะ นะครับผมกีฬาสีการันตีได้ เดือนหนึ่งนะครับผมนะเกม BlueArchive ของเราเนี่ยก็จะแจกเพชรประมาณ 10,000 กว่าเพชรนะครับผมต่อเดือนอยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยก็ รอคำนวณเลยนะครับปลายเดือนมีนานะครับผมนะก็ตีไว้ประมาณสัก10,000เพชรกันละกันนะ ดังนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือ หลังจากกดกาชาตู้ของฮานาโกะไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเหลือประมาณ10,000เพชรแล้วก็สะสมอีกประมาณ10,000เพชรนะครับนะก็น่าจะลุ้นได้แล้วครับในส่วนของตู้ ยูกะกีฬาสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะดังนั้นแนะนำในส่วนของตู้กาชาที่เราควรจะกดนะครับผมนะก็คือตู้ถัดไปเนี่ยก็คือตู้ของยูกะกีฬาสีซึ่งถ้าเกิดใครที่มีแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็สบายนิดนึงก็ไปรอเดือนถัดไปเลยก็คือเดือนเมษายนนะครับนะตู้ collab นะครับผมนะตู้ของเลกันนะครับนะอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมนะใครที่อวยในส่วนของตู้ collab นะครับผมหรือตู้ limited แบบ เรียกว่าถ้าเกิดพลาดแล้วอาจจะหายไปเลยเนี่ยก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมนะที่ต้องระวังเนี่ยก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ครับในส่วนของตู้กาชาตู้ถัดไปที่อยากจะแนะนำให้เตรียมเพชรกดนะครับนะขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ